Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหาร สามารถจับกลุ่มชาวกัมพูชาที่เข้ามาลักลอบทำไม้พะยูงในฝั่งไทยได้สองคน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก และเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยพันรอยี่สิบสองร้อยรอสองสองจับกลุ่มชาวกัมพูชาได้สองคน คือนายช็อตซารีอายุ สี่สิบ ปี อาศัยอยู่บ้านโดนสวายตำบลตะเปียงตาวอำเภออลองเวง จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา และนายชนชารัตน์อายุ สี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่บ้านจะรึงทางเลิก ตำบลโกนเกรน อำเภอสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชา ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้พะยูงแปรรูป สิบสอง ท่อน ยาไอซ์ ศูนย์จุดเจ็ด กรัม ขวานหนึ่งด้าม เลื่อยตัดหนึ่งปืน โคมไฟคาดศีรษะหนึ่งอัน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าทิศตะวันตกเฉียงใต้บ้านจารัด ตำบลจารัด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบัวเชด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้อย่างที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ ส่วนยาไอซ์มอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์